เมื่อถึงเวลาหนึ่งเราจะต้องยืนหยัดกับความจริงแม้รู้ว่าการพูดความจริงเป็นสิ่งต้องตาย ต่อไปนี้คำพูดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นหรือตลกอีกแล้วครับ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่คนพูดตายเมื่อก่อนเราคิดว่าเป็นคำพูดเล่นๆ
CGNTV.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมปรัชญาวิสุทธิยานะครับ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมลูกาในบทที่ 22 นะครับ เริ่มต้นจาก ข้อที่ 63 ไปถึงข้อที่ 71 ครับ
ลูกา บทที่ 22 ข้อ 63 ถึง 71
การเยาะเย้ยและการโบยตีพระเยซู พวกที่คุมพระเยซูก็เยาะเย้ยโบยตีพระองค์ และเมื่อพวกเขาเอาผ้าผูกปิดพระเนตรของพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถามว่า ทำนายซิว่าใครตบเจ้า แล้วพวกเขายังพูดคำหยาบช้าต่อพระองค์อีกหลายอย่าง พอรุ่งเช้า พวกผู้ใหญ่ของประชาชนกับพวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมจารย์ก็มาประชุมกัน เขาพาพระองค์เข้าไปในสภาของพวกเขา และพูดว่าถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์ก็จงบอกเรา แต่พระองค์ทรงตอบเขาว่า ถึงเราบอกพวกท่าน ท่านก็ไม่เชื่อ และถึงเราถามท่าน ท่านก็ไม่ตอบเรา อย่างไรก็ตามตั้งแต่นี้ไป บุตรมนุษย์จะนั่งด้านขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พวกเขาทุกคนจึงถามว่า เจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ก็ท่านพูดแล้วว่าเราเป็น พวกเขาจึงพูดว่า เราต้องการพยานอะไรอีก เพราะว่าเราได้ยินจากปากของเขาเองแล้ว
ในหัวข้ออันนี้ผมตั้งชื่อว่ายอมตายเพื่อความจริง ยอมตายเพื่อความจริง มีคนชอบพูดบอกว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่คนพูดอาจจะตายได้และนี่ก็เป็นเรื่องจริงครับ เมื่อเราดูในพระวจนะตอนนี้มีการไต่สวนองค์พระเยซูคริสต์หลังจากที่ถูกจับจากสวนเกสเซมาเน สวนเกสเซมาเนเนี่ยอยู่ที่ภูเขามะกอกเทศเกสเซมาเนแปลว่าบีบคั้น นะครับแล้วก็ มันมีโรงงานบีบคั้น น้ำมันจากมะกอกเนี่ยทำเป็น มะกอกเทศทำเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็เวลาที่พระเยซูอธิษฐานก็เต็มไปด้วยความรู้สึกบีบคั้นมากๆทีเดียวยิ่งมาเห็นสาวกนอนหลับไม่ได้อธิษฐานมันก็เหมือนการบีบคั้นแล้วก็ได้มาเห็นตัวแทนของคนที่มาจับพระองค์ไม่ว่าจะยูดาสซึ่งเป็นสาวกและทรยศ พวกผู้นำศาสนาพวกผู้นำในชุมชน ตัวแทนต่างๆของเจ้าหน้าที่พระวิหารเนี่ยก็มาจับมันความจริงพวกนี้น่าจะเป็นพวกที่ติดตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่กลับผันตัวมาเป็นคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้านี่รู้สึกเป็นอาการที่บีบคั้นแต่มาถึงตอนที่มีการบีบบังคับ ไต่สวนตรงนี้เนี่ยมันผิดพลาดหลายๆเรื่องครับไม่ว่าตั้งเป็นเรื่องของการไต่สวนในเวลากลางคืน ก็คิดง่ายๆครับศาลมันไม่ควรไปเปิดเอาเวลาตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนั้นคงไม่น่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ นู่นนะเขาจะไปไต่สวนก็น่าจะเป็นช่วงเช้าๆ 8-9 โมงอะไรแบบนี้แต่มีการไต่สวนตอนกลางคืนมาจนถึงรุ่งอรุณ และในการไต่สวนนั้นเต็มไปด้วย ข้อกล่าวหาที่เป็นพยานเท็จ พี่น้องต้องคิดถึงว่า เหตุการณ์ที่บันทึกอันนี้มันล้วนจะสะท้อนมาจากพระคัมภีร์เดิมซึ่งพระบัญญัติ10ประการบอกว่าอย่าเป็นพยานเท็จนะครับอย่าใส่ร้ายเพื่อนบ้านแต่ผู้ที่กระทำตรงนี้เป็นผู้นำศาสนายิวและกระทำต่อองค์พระเยซูคริสต์ด้วยความรู้สึกอิจฉา ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อพระองค์ใส่ร้าย ซึ่งมันหมักหมมอยู่ในจิตใจของเขามาตลอดที่เป็นปฏิปักษ์ ใน พระคัมภีร์พูดบอกไว้ว่าเวลาที่พระเยซูถูกไต่สวนเนี่ยมันมีทั้งหมด6ครั้ง โดยยิวสัก3ครั้งแล้วก็ฝ่ายของโรมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของโรมเนี่ยอีก3ครั้งแต่ในลูกาเนี่ยบันทึกไว้แค่2ครั้งนะครับ ใน2ครั้งที่บ้านของคนยิวเนี่ยก็ไปใช้ในบ้านของคายาฟาสซึ่งเป็นมหาปุโรหิตแล้วก็อันนาสซึ่งเป็นพ่อตาแต่เป็นคนมีอิทธิพลมากครับ แล้วก็มีการไต่สวนในการไต่สวนเนี่ย มีความจริงถ้าเราคิดถึงการไต่สวนก็คือซักถาม แต่ดูเหมือนพระคัมภีร์บอกว่า พระองค์เนี่ยถูกควบคุมและเยาะเย้ยโบยตี การไต่สวนครั้งนี้มีการลงไม้ลงมือกันไปแล้วครับแล้วก็ยังมีการผูกตานะฮะเสร็จแล้วก็มีการถามว่า เนี่ยใครเป็นคนตบเจ้าอันนี้ มันเกินเลยการไต่สวนแล้วเป็นสิ่งที่เหมือนถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมแล้วนะครับแล้วก็หมิ่นประมาทมากๆทีเดียว แถมยังมีข้อ65บอกว่าพูดหยาบช้าต่อพระองค์ พระองค์โดนสารพัดเลยครับในเวลาไม่กี่ชั่วโมงตอนก่อนรุ่งสางเนี่ย ถ้าเป็นเราเรามาคิดถึงใจของเรานะครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็แถมทำสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงามแต่ผลตอบแทนมันออกมาค่อนข้างแย่ แล้วเราก็รู้ตัวซะด้วยนะครับว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นและพวกนี้จะต้องวางแผน ยัดเยียดข้อหา หมิ่นประมาทพระเจ้าให้แน่นอน แล้วก็จะมีคำถามที่เกิดขึ้นถ้าเราสังเกตนะครับเขาก็จะถามว่าท่านเป็นพระคริสต์หรือเปล่าบอกมา ถ้าเป็นก็ให้รีบบอกมานะครับในข้อที่67พระองค์ก็ตอบตรงๆว่าถึงบอกเจ้าก็ไม่เชื่อถึงเราถามเจ้าก็ไม่ตอบนะครับถ้าพระองค์ถามว่าท่านเชื่อหรือไม่ว่าเราเป็นพระคริสต์ท่านก็ไม่ตอบแสดงว่าพวกเขานะรู้แต่คงจะปฏิเสธเพราะถ้ายอมรับมันก็จะอีหลักอีเหลือนะถ้ายอมรับว่าพระองค์เป็นพระมาสีหาแล้วจับมาทำไมแล้ว มาตบมาตีมาผูกตามาเยาะเย้ย พวกท่านก็บอกว่ารอพระมาสีหา รอรับเสด็จพระมาสีหาที่จะมาปลดปล่อยจะมาเป็นกษัตริย์โดยวิธีอันธพาลแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ นะพวกเขาก็เลยเงียบครับ นะแต่ก็จะ <coughs> สร้างข้อหาใหม่นะครับเดี๋ยวท่านดูก็ได้นะครับก็จะมีการพูดถึงความผิดอันใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาแบบ เป็นพยานเท็จอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับในข้อ 70เนี่ยเขาซักถามพระองค์ว่า เจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือพระองค์ก็บอกว่าท่านพูดแล้วว่าเราเป็นพระองค์ใช้คำว่าก็ท่านเป็นคน พูดเองท่านเป็นพยานเองว่าท่านบอกว่าเราเป็น นะพระองค์ไม่ได้บอกว่าใช่เราเป็นนะ พระองค์ใช้วิธีผมว่านี่เป็นคำพูดที่ฉลาดมาก เราไม่ได้พูดก็จริงแต่ท่านเองเนี่ยพูดว่าเราเป็นคือท่านยอมรับ หมายความว่าถ้าพวกท่านยอมรับท่านประหารเราทำไมท่านจะลงโทษเราทำไม นะฮะ พวกเขาบอกว่างั้นเราต้องการพยานอะไรอีกเพราะเราได้ยินคำจากปากของเจ้าอันนั้นเป็นการเหมือนกับพูดล่อลวงคือต้องการคำนี้ เพื่อจะใส่ข้อหาคำว่าหมิ่นประมาทพระเจ้าซึ่งมีโทษถึงตายที่สภาเซนเฮดริน เนี่ย สามารถไต่สวนสามารถจัดการอะไรแล้วแต่ถ้าเป็นโทษร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้มันต้องเอากลับไปที่ สภาของ การปกครองของโรมปีลาตจะต้องเป็นคนตัดสินนะครับ ผมอยากจะชวนคิดอย่างนี้นะครับว่าการตัดสินใจเนี่ย ที่อึดอัดกับชีวิตของเรามากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือ เรารู้ว่าถ้าเราพูดความจริงนั้นและเราต้องพูดด้วย แต่ผลลัพธ์เนี่ยเรารู้ชัดเจนเลยว่ามันมีอันตรายร้ายแรงกับชีวิตของเราอาจจะถึงความตาย เรายังจะพูดความจริงอยู่ไหม ในวันนั้นเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ พระเยซูคริสต์ สอนให้เราบอกว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ให้พูดเท่านั้นพระองค์ บอกว่าผู้ที่เป็นบิดาแห่งการโกหกก็คือมาร ถ้าเราเลือกใช้การโกหกหรือปฏิเสธเราก็ไม่ได้ใช้ความจริง แต่เรากลับมีความทุกข์ใจพูดความจริงแล้วเราตายอ่ะเอายังไงดีแล้วโลกนี้สอนบอกว่าให้เราพูดความจริงครึ่งเดียวบ้างให้เราโกหก ได้เรียกว่าโกหกสีขาวๆเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะดูเสียหาย แต่พระเยซูบอกว่า อะไรที่เรียกว่าโกหกไม่ใช่ความจริงนั้นมาจากมาร ผู้ที่พูดความจริงคือพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราเป็นลูกของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือลูกของพระเจ้า เราจะเลือกอะไรครับ เราจะเป็นบุตรแห่งความสว่างลูกของพระเจ้าที่พูดโกหก หรือ เราจะเป็นลูกของความมืด และเราใช้การโกหกแบบนิดๆหน่อยๆผสมกับแสงสว่างสีขาวๆเราต้องเลือกครับ และการเลือกไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแต่พระเยซูคริสต์รู้ผลลัพธ์แล้วว่าพูดความจริงนำไปสู่ความตายแต่พระองค์เลือกที่จะพูดความจริง วันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่บทเรียนอันนี้มันสอนชีวิตของเราและคุณค่าของการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นั้นคือการตัดสินใจชนิดที่ รุนแรงแบบนี้ครับ ว่าไม่ได้ตัดสินใจง่ายๆแต่พระองค์เตรียมสาวกไว้ก่อนแล้วว่า ผู้ที่ติดตามเรานั้นจะต้องแบกกางเขนติดตามพระองค์มาทุกวัน เราไม่ได้แบกความสะดวกสบายเราแบกความตายไว้ในชีวิตเปาโลก็บอกอย่างนั้นนะครับเราแบกความตายเอาไว้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งเราจะต้องยืนหยัดกับความจริงแม้รู้ว่าการพูดความจริงเป็นสิ่งต้องตาย ต่อไปนี้คำพูดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นหรือตลกอีกแล้วครับ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่คนพูดตายเมื่อก่อนเราคิดว่าเป็นคำพูดเล่นๆล้อเล่นประชดประชันแต่วันนี้มันจะเป็นความจริงในชีวิตของเราและเราจะต้องเลือกครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เราเลือกสิ่งที่ถูกบุตรแห่งความสว่างบุตรแห่งความจริงพูดความจริงเสมอ ไม่ปนเปื้อนกับความโกหกไม่ว่ามันจะครึ่งเดียวหรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดเท่านี้พอพระองค์สอนเราไว้ครับเราจะอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าองค์แห่งความจริงเมื่อพระองค์พูดความจริงในพระกิตติคุณพระองค์บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่า พระองค์ไม่เคยตรัสว่าเราบอกความจริงครึ่งเดียวแก่ท่านว่า พระองค์ไม่เคยโกหกอะไรเลยสักนิดเดียวไม่มีความบาปในพระองค์ เมื่อพระองค์สอนเราพระองค์บอกว่าความมืดไม่มีส่วนอะไรในความสว่าง หรือหมายความว่าความสว่างจะไม่อนุญาตให้ความมืดมามีส่วน โลกสอนให้เราโกหกโกหกครึ่งเดียวโกหกในทางที่ดีโกหกก็คือโกหก แต่พระองค์พูดความจริงและพระองค์ไม่กลัว พระองค์เจ้าข้าและเป็นความจริงว่าผู้พูดความจริงนั้นก็เสียชีวิตพระเยซูพูดความจริงก็เสียชีวิตที่ไม้กางเขนจริงๆแต่พระองค์ไม่เคยกลัว สิ่งที่พระองค์ อาจจะหวาดหวั่นหรือ วิตกมากที่สุดก็คือกลัวว่าจะไม่ได้พูดความจริงมากกว่า แต่พระองค์ยินดีจะมอบชีวิตกับองค์พระบิดาและยืนหยัดในความจริง พระองค์เจ้าข้าขอให้ลูกของพระเจ้านั้นมีจิตใจทรนงมีจิตใจอาถรรพ์มีจิตใจกล้าเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อวันถูกไต่สวนปฏิเสธและเรารู้ผลลัพธ์แม้ว่าเราอึดอัดแทบตายและเรากลัวด้วยแต่ขอให้เรายืนหยัดที่จะพูดความจริงจึงขอพรจากพระองค์ ช่วยเราให้เรามีใจกล้าหาญเช่นนี้เถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านที่เข้ามาเฝ้าเดี่ยวกับ CGNTV นะครับถ้าท่านรู้สึกได้รับพระพรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ข้างล่างท่านเขียนเอาไว้ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเข้ามาตอบคำถามหรือที่จะอธิษฐานอย่าลืมบอกต่อกันไปชักชวนกันนะครับให้เข้ามาร่วมกันเฝ้าเดี่ยวในรายการของ CGNTV Living Life ครับ